สำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งวัดยานนาวา จัดโครงการปฏิบัติธรรมหลักสูตรเพื่อพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุขเนื่องในวันวิสาขบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ที่สำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งวัดยานนาวา อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้นสอง วัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวา และในฐานะเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งวัดยานนาวา ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปฏิบัติธรรม หลักสูตรเพื่อพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุข เนื่องในวันวิสาขบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกล่าวสัมโมทนียกถาเปิดงาน โดยมีพระครูอาทรประสิทธิโสพล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา หัวหน้าพระวิปัสสนาจารย์ฝ่ายบริหารทั่วไป นำคณะสงฆ์ผู้ร่วมโครงการ หกสิบเอ็ด คนถวายสักการะ ทั้งนี้ผู้ร่วมโครงการนอกจากจะได้ปฏิบัติธรรมตามหลักสติปัฏฐานสี่แล้ว ยังจะได้รับฟังพระธรรมเทศนาและกิจกรรมสำคัญทางพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาด้วย
โอเคครับ ขอรูปพนมมือหน่อยครับ